French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน
On y va!
Leçon numéro 2 A E I O U.
Phonétique.
การดูภาพประกอบ เริ่มดูจากด้านบนลงล่าง จากซ้ายไปขวา แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าคำศัพท์แต่ละคำจะมีสีที่แตกต่างกันไปในแต่ละพยางค์ ซึ่งสีเหล่านี้เป็นตัวแยกลักษณะการออกเสียงในแต่ละพยางค์ ซึ่งสามารถเทียบสีได้จากแถบสีด้านข้างซ้ายมือค่ะ ส่วนตัวอักษรที่เป็นสีเทา หมายถึงว่าเป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง รวมถึงตัว S ที่อยู่ท้ายคำด้วยนะคะ Un papa banane chat caca papy mamie ananas balle table vache canard valise. E renard requin menu melon cerise chemise fenêtre chemin. I nez lit livre radis souris bougie niche fourmi. O moto tomate tableau do domino O beau O chaud rose vélo piano carotte bol pomme. U fusée ruche tulipe tortue cube plume mur bulle.
Vocabulaire. Les chiffres 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Les articles.
เป็นคำนำหน้านาม ถ้าใช้ชี้เฉพาะ เอกพจน์เพศชาย ใช้ le l e le ถ้าเป็นเอกพจน์เพศหญิง la l a la ถ้าเป็นพหูพจน์ les l e s ใช้นำหน้านามแบบไม่ชี้เฉพาะ เป็นเพศชายใช้ un u n un เพศหญิง une u n e une พหูพจน์ des d e s des ถ้าใช้นำหน้านามแบบเป็นจำนวนนับไม่ได้เป็นจำนวนหนึ่ง เหมือนในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า some เราก็จะใช้คำว่า du สำหรับคำนามเพศชาย และ de la สำหรับคำนามเพศหญิง Les pronoms personnels singulier เอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง je เอกพจน์บุรุษที่สอง tu เอกพจน์บุรุษที่สาม il elle on Pluriel พหูพจน์บุรุษที่หนึ่ง nous พหูพจน์บุรุษที่สอง vous พหูพจน์บุรุษที่สาม ils elles
Conjugaison.
วันนี้เราจะมาเรียนผันกริยา verbe auxiliaire ในภาษาฝรั่งเศสมี verbe auxiliaire สองตัวคือ verbe être et verbe avoir คือในบางครั้งทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยด้วย เริ่มจาก verbe être ก่อนนะคะ เอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง je suis เอกพจน์บุรุษที่สอง tu es เอกพจน์บุรุษที่สาม il est elle est on est พหูพจน์บุรุษที่หนึ่ง nous sommes พหูพจน์บุรุษที่สอง vous êtes พหูพจน์บุรุษที่สาม ils sont Verbe avoir เอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง
J'ai.
เอกพจน์บุรุษที่สอง tu as เอกพจน์บุรุษที่สาม il a elle a on a พหูพจน์บุรุษที่หนึ่ง nous avons พหูพจน์บุรุษที่สอง vous avez พหูพจน์บุรุษที่สาม ils ont
Exercice.
เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้ verbe être กันนะคะ ประโยคแรก ถ้าผู้พูดเป็นผู้ชาย Je suis thaïlandais แต่ถ้าผู้พูดเป็นผู้หญิงจะพูดว่า Je suis thaïlandaise จะต้องมีตัว e อยู่ข้างหลังคำว่า thaïlandais ประโยคที่สอง Tu es français แต่ถ้าคนที่เราพูดด้วยเป็นผู้หญิง Tu es française ประโยคที่สาม Il est anglais จะเห็นว่าประโยคที่สามนั้น เป็นสรรพนามบุรุษที่สามเพศชาย il เพราะฉะนั้น anglais ไม่เติม e นะคะ ประโยคที่สี่ Nous sommes étudiants Nous เป็นสรรพนามพหูพจน์บุรุษที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น étudiant ต้องเติม s ค่ะ ประโยคที่ห้า Vous êtes beau Vous เป็นสรรพนามพหูพจน์บุรุษที่สอง เพราะฉะนั้นคำ adjective หลังกริยา être ต้องเติม s แต่ว่าคำว่า beau มีตัว u เป็นตัวท้ายจึงเติม x แทน s ค่ะ ประโยคที่ 6 Elles sont belles Elles เป็นสรรพนามพหูพจน์บุรุษที่สาม adjective หลัง verb être ต้องเติม s คลิปหน้าเราจะมาเรียนกันต่อเรื่องการออกเสียง ยังมีเสียงสระอีกหลายเสียงที่ต้องรู้จัก และจะมาอธิบายรายละเอียดที่สำคัญเพิ่มเติมด้วย มาติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะอ้อแล้วในแต่ละคลิปสามารถไปดาวน์โหลดบทเรียนไว้อ่านทบทวนได้นะคะ เราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วถ้าคิดว่าน่าสนใจช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Au revoir.